บรรยากาศแถวนี้ดีจริงๆครับ ปลูกผัก ต้นกุ้งต้นกล้วยเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวผมพาเดินดูเครื่องโบราณนะครับ
A few moments later.
สวยไหมครับ ต้องชมความรักจริงๆนะครับ มาตอนแรกมันเป็นสภาพนี้นะครับ เจ้าของต้องเอามารื้อและทำใหม่ ต้องหาซื้ออะไรที่มาขัด ขาไป ดูความจะเป็นสภาพเครื่อง สวยครับ สวยงามมากๆครับ หาดูยากนะครับ เครื่องโบราณแบบนี้ อันนี้มาใหม่ เพิ่งทำเสร็จ สวยแล้วครับ ติดทุกเครื่องนะครับ อันนี้ก็ใช่ เพื่อนๆคนไหนดูเครื่องเป็นก็ เห็นแล้วก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับ ดูครับ ดูระบบ กลไกการทำงานของเครื่องโบราณ คนสมัยเก่าก็เก่งมากนะทำเครื่องได้ขนาดนี้ ดูครับ มีหัวชัวหัวฉีด มีวงมีวาพร้อม ระบบการทำงานของเขา เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกเครื่องหนึ่งครับ เครื่องนี้เอาไว้ใช้งานปั่นน้ำ อันนี้ผมพาเดินดูครับ ไม่ใช่เครื่องนี้นะครับ บรรยากาศดีไหมครับผมเพื่อนๆ เนี่ยครับเครื่องนี้ครับ อันนี้ใช้งานปั่นน้ำอยู่ครับ ประหยัดมากๆ มองไม่เห็นหนังสือ นี่ครับ เอาไว้ปั่นน้ำเข้าร่องสวนครับ อันนี้มาทีแรกก็เป็นเศษเหล็กอยู่ เจ้าของเครื่องก็เอามา บิวทำใหม่